ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองท่านนา ถวยเทพเทวา ให้มา บันดล
ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับการฟ้อนเอาบุญ
เอาฟ้อนเอาบุญเด้อบัดนี้เด้ อ ให้ยะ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  เจ้าเอ๋ยมือปะนมนอแม่นย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยยวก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  เจ้าเอ๋ยผู้ที่มาน้อแม่นกาบกลม ขอพรน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ ยวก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 ยว
ก็จะเป็นจังหวะตังหวายนะครับ
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เออไอ้โจ้เราไปหามาได้พอดีแม่สปอร์ตไลท์ เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาน้อแม่นทินนี่กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารน้อแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยยวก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  เจ้าเอ๋ยรัตนาน้อผู้ลำรองแต่งกลอนน้อเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลน้อแม่น ซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ้ยหมอลำใส่ทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ยยวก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  เจ้าเอ๋ยอสิลำนอแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ขอบคุณนางรำนะคะ สวยงามมาก ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ มาฟ้อนเอาบุญมื้อนี้ขอให้ย่าอาชิแม่คำใสนะคะ แล้วก็คุณยายโจ้นะคะ มีความสุขหลาย ๆ เด้อฟ้อนให้เงินไหลมาเด้อบัดนี้เด้อฟ้อนให้เงินให้คำไหลมาเออให้แนวดี ๆ ไหลมาเนาะค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะลำเต้ยนะคะ กองบุญของเราถ้ามีไผสิมารวมอนุโมทนาสาธุต่อกะเฮาก็สิอยู่อีกจักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน
มาเลยป้าวาง ป้าวาง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เนี่ยปะหวังไปไสละบัดนี้
ป้าหวังเฮียเรา เออนะป้าวาง
เอิ้นปะหวังมาแม่หางเครื่องได้นั่นแล้วฟ้อนงามงามคือหยังนี่ตัว เออเคยเห็นป้าหวังฟ้อนอยู่นะคะป้าหวังฟ้อนสวยมากนะคะ เจ้าเตยก็เสียใจบัดนี้ โอ้ตัวนี้อ่ะเพลงมาที่พีทนะคะ ละ <laughs> บอเมนเศร้าอีกแล้ว
ให้เจ้า ลืมความเหงาความมองมน
อย่ามาจี้ไรกว่ายังหัว
ความสับสนความว่าบุญอย่ามองเศร้าว่าเก่า
เดี๋ยวหาสาวเต้ยแป๊บหนึ่งโอ้ยคอนว้อยก็ได้เนาะ
เฮา
เอาวันนี้คอนวอย
คันคันหัวหน้าวงล่ำผิดละคอนว้อยล่มเลยเด้อเดี๋ยวบ่บ่ปานบ่ได้มาวงเดียวกันเด้อ
เอานานๆมีที
เอาบัดมาขึ้นคอนว้อยบ่อาบน้ำหมอลำยังบ่เห็นบ่บ่ทันได้สาบขึ้นเลยเด้นี่เออบ่ได้เผาเด้ เออ เออคุณยายคำใสคือแอวอ่อนแท้เนาะบัดนี้ ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจเชิญมาที่พีของเรานี่ไง เป็นกำลังใจให้ลุงพลยิ้มสู้ ปัญหามากมายอุปสรรคท้าโถมน่าดู ลุงพลป้าแตนจงสู้เคียงคู่ก้าวไปด้วยกัน เพื่อวันที่รอบ่ท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น ความรักที่มีจาก เอฟ ซี ที่คอยแบ่งปัน ออเดอร์เข้ามาทุกวันจากฝั่งไทยนั้น หรือว่าต่างแดนโอ้ยเรียนเชิญนะคะแดนเซอร์สมหวังมาแล้วนะคะ แสนสุขยิ่งอย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลตุ้มหลังโฮมเปรียบคือน้ำฉลุมหยิบได้ไหลรวมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางแดนต่าง เอฟ ซี รอบด้านก็ย่อยองทั่วแดน ปลื้มสุขใจแสนที่แฟนๆเมตตาทั้งสรรพคุณของชาสมลือสมสาว่าชามาดี มาดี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 ขอให้ลุงพลโชคดีกับชามาดี มาดีของเรา เพื่อวันที่รอบ่ท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น ความรักที่มีจาก เอฟ ซี ที่คอยแบ่งปัน ออเดอร์เข้ามาทุกวันจากฝั่งไทยนั้น หรือว่าต่างแดน แสนสุขยิ่งอย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลตุ่มหลังโฮมเปรียบคือน้ำฉลมทิพย์ที่ไหลร่วมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางแดนต่าง เอฟ ซี รอบด้านกะย่อยองทั่วแดน ปลื้มสุขใจแสนที่แฟนๆเมตตาทั้งสรรพคุณของชาสมลือสมสาว่าชามาดี มาดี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 ขอให้ลุงพลโชคดีกับชามาดีมาดีคลิปของเรา
ย่าหนิงบ่นั่นนะ
อ่าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณนางรำ
จ้า
ขอบคุณนางรำของเรานะคะ ตอนนี้เศร้าเตยข่อยเสียเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ
จ้า <laughs>
เสียใส่เนาะบัดนี้เศร้าเตยข่อย
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ